ผมเสียอว่าพี่น้องหลายคนที่ไปเหตุการณเหตุงานอยู่ไกลบ้านได้เห็นภาพบรรยากาศท้องให้ท้องหน้าแบบนี้แล้วคงสิคินหอดบานเกิดเ้องเนาะโดยความทุกข์ยากโดยความลำบากตรากตํำจึงเหตุในเขาต้องได้หอบผ่าหอบพ่อนหนีไปเหตุการณเหตุงานอยู่ไกลทินจังไรกระตามส้างผมขอเป็น่นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนเด้อผมเสียอว่าทุกคนมีฝัน ผมเสียว่าทุกคนอยากกลับบ้านแต่มันยังบ่ทันถึงเวลาช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเก็บทรงกรรมก็ขอให้ทุกคนเก็บขอให้ทุกคนกรรมเพื่อที่มัดสั่งหลักฐานชีวิตอยู่บ้านเกิดเฮาเดอ้อขอทรงหมอบบรรยากาศเหล่านี้พร้อมด้วยกำลังใจดีๆไปฝากพี่ฝากน้องฝากคนอยู่ไกลบ้านไกลทินบ้านเฮายังรอคอยความสำเร็จ